แม่พาดูเด็กปีนกรงค่ะ เห็นพี่ทองกวาวกับพี่ทองทิวนอนอยู่ข้างบน เด็กๆ กระโดดขึ้นไปปีนหาเล่นกับพี่ใหญ่เลยค่ะ ข้างนอกเล่นกว้างๆไม่ไปเล่นน่ะลูก หืม อยากขึ้นมาเล่นกับพี่ทิวเหรอ ดูค่ะ ดูความซุกซนสนุกสนานคึกคักของเขา สนุกสนานกันใหญ่เลยเด็กๆ ใครเล่นตรงไหนก็พากันไปเล่นด้วยกันค่ะ เออ นอนอยู่ในกรงเหรอลูก อาจจะนอนเล่นในกรง ดูภาพเอานะคะ มีการแหย่กัน คนหนึ่งอยู่ข้างล่าง คนหนึ่งอยู่ข้างบน ซุกซนจริงๆเลยพวกเราเนี่ย หืม เขาจะพากันนอนเฉพาะเวลาที่ไม่เจอแม่กิ่งค่ะ ถ้าแม่กิ่งออกไปทำงาน เขาก็จะพากันนอน แต่ถ้าแม่แม่กิ่งเข้าบ้านปุ๊บ เขาก็จะตื่นกันหมดเลยค่ะ จะพากันตื่น ตื่นเดินตามแม่กันใช่ไหมลูก บางครั้งแม่กิ่งย่องเบาแล้ว ก็เขาก็ยังตื่นค่ะ ถ้าแม่อยู่ด้วยนี่คึกคักคึกคักใช่ไหม คึกคักกันใช่ไหม ถ้าแม่อยู่ด้วยเนี่ย เป็นสภาพนี้ค่ะ เด็กๆบ้านแม่กิ่ง สนุกสนานกันได้ตลอด อาจจะเป็นเพราะว่าน่าจะครบทีมค่ะ รุ่นรุ่นเดียวกันเขามีกันเยอะ ทองกวาวจะลงมาเล่นกับน้องเหรอลูก หืม ดูทองแท้ ทองแท่งค่ะ ทองแท่งมานอนเกือกกิ้งอะไรตรงนี้อะลูก ฮะ มานอนเกือกกิ้งอะไรตรงนี้ทองแท้ ฮะ ไม่ไปเล่นข้างนอกอะลูก อู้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  มาตีลังกา ตีลังกาเล่นอยู่คนเดียวค่ะ ดู สนุกสนานคึกคัก อู้ยท่านอน ท่านอนของพี่ทองเอก นอนอ้อยส้อยจังเลยลูก อืมโอ้ยนอนอ้อยส้อยจังเลยเรานี่ กำไรทองนอนตรงนี้ใช่ไหมลูก แม่อุตส่าห์ดีใจแล้วนะ ว่าวันนี้หนูจะไม่มีปัญหากับน้องๆ แต่หนูไม่มีปัญหากับน้องๆใช่ไหมลูก น้องๆมีปัญหากับหนูเองใช่ไหม เท่าที่แม่สังเกตวันนี้กำไรทองจะไม่ทำอะไรน้องๆนะคะ แต่มีแต่น้องๆ จะจะทำแม่กำไรทองวันนี้ โดยเฉพาะทองสร้อยค่ะ คนอื่นเขายังเดินตัวรีบกันอยู่ สามกุมารของเรา สบายใจไหมลูก ฮะ นอนบนโอ่งอะสบายใจไหม เด็กๆชอบค่ะ โอ่งจะเย็นๆ โอ่งเวลาเด็กๆนอนลงไปแล้วมันจะเย็น ดูสองคนไปปั้มอยู่สวนต้นไม้ ออกมาสิลูกออกมา ทองแท้กับทองมาศค่ะ คนหนึ่งก็จะนอน คนหนึ่งก็จะเล่น จะถีบขา <laughs> ถีบขาพี่ <laughs> เตรียมตัวจะกระโดดอะไรใส่พี่ทิวลูก หืม ฮะกำไรทอง เตรียมตัวจะกระโดดอะไรใส่พี่ทิว พี่ทิวนะลูก อืม